มาวันนี้หลายๆคนเจอปัญหาเวลาทำเหล้าถัง น้ำแข็งชอบละลายเร็วกินไม่ทันกินแล้วละลายกินแล้วจืดใช้นี่อีโคโซ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำแข็งจะละลาย อือหือ ตั้งแคมป์หรือว่ากินหน้าบ้าน ตัวนี้คือกินเหล้าถังแล้วแบบกินได้ยาวๆเพลินๆไม่ต้องกลัวน้ำแข็งละลาย <laughs> ใส่ไปให้หมด อืม ไม่มีที่คน ใช้กระป๋องคน นี่ สีสวย จัดไปสุดพิเศษชน ระรื่นคอ อย่าลืมกดสั่งซื้อในตะกร้านะครับผมอีโคโซของดี